สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยกับอยู่ร้านถ้ำปูนาคค่ะ พอดีมานี่ก็มาพรอาจารย์หลอดเด้อค่ะ ไปฟังแนวทางน้ำอาจารย์น้ำพร้อมกันค่ะ
จะเป็นตัวเลขเป็น
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
จะเป็นตัวเลขเป็นตัวใดสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนาะครับเนาะ
อาจารย์หลอดครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
อ่ากสิมาเว้าเรื่องความฝันให้ฟังเนาะครับ
ครับผมครับผม
โอ้
กับฝันว่ามันฝันดีเนาะครับ
โอ้
ฝันว่าว่าพระธุดงค์เพิ่นมาหา เพิ่นพาลูกศิษย์มานำเนาะครับผู้หนึ่งว่าซั่นเถอะ
โอ
ลูกศิษย์เพิ่นมาขอบัตรประชาชนผมไป
้ อืม
เพิ่นก็เลยทวงลูกศิษย์เพิ่นว่าลูกศิษย์เพิ่นนั่นอีกบ่โดนสิได้บวชผมได้ยินคำว่าบวชแล้ว
ครับ
ผมก็เลยเอาหลวงพ่อผมเด้ครับ ผมสิเป็นจังไดเพิ่นก็บ่เพิ่นบ่ปากนำครับเพิ่นก็ย่างหนีย่างหนีนะผมผมก็แล่นลัดหน้าเพิ่นก็ไปกราบเพิ่นเพิ่นก็ยังย่างต่ออยู่ครับ ผมก็เลยนิมนต์เพิ่น
ครับอืม
นิมนต์เทื่อแรกก็บ่รับเพิ่นก็ยังย่างต่อผมก็ไปนิมนต์อีกเพิ่นก็บ่รับนิมนต์อยู่สามเทื่อ เพิ่นก็บ่รับ
อืม
ครับ
ผมก็เลยแล่นไปลัดทางหน้าไปอีกดีไปนิมนต์เทื่อที่สี่เด้อครับบัดนี้นิมนต์เทื่อที่สี่เพิ่นรับครับ
ครับ
บ้านเนี่ยผมก็เลยว่าหลวงพ่อนิมนต์ครับให้ไปนั่งในในห่มไม้แต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นรับนิมนต์แต่บ่นั่งในห่มไม้เด้อครับบัดนี้
อืม
เพิ่นสิไปนั่งอยู่เทิงเฟื่อยเทิงเครือเนาะครับเนาะเพิ่นนั่งเทิงเครืออยู่
โอ้
ผมก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปเอาของมาถวายหลวงพ่อ พอเสร็จแล้วผมก็กลับหันหลังกลับมาขึ้นรถมา ผมก็เลยเห็นว่าหลวงพ่อเพิ่นนั้นเพิ่นเดินธุดงค์ละไอ้ผ้าเพิ่นขาดเนาะครับ ก็เลยว่าสิได้ซื้อ ผ้าไตรมาถวายเพิ่นนำเพิ่นก็ว่าเออดีละเพราะออกพรรษานำแล้วใกล้สิออกพรรษาแล้วเพิ่นว่าซั่นเนาะครับ
ค่ะ
ใกล้สิออกพรรษาแล้ว ผมก็เลยว่า เออหลวงพ่อสิดีแล้วดีใจหลายว่าหลวงพ่อรับรับนิมนต์เฮา หลวงพ่อเพิ่นรับนิมนต์เนาะหลวงพ่อก็เป็นหลวงพ่อนิรนามเนาะครับบ่ฮู้จักเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นแต่ว่าใส่ชุดดำก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสได้รูปร่างเพิ่นสิสูงๆนะครับเป็นรูปร่างสูงผอม แล้วก็ เพิ่นบ่ค่อยเว้าค่อยจานะครับ บ่ค่อยปากนำไผ
แต่ว่าเจตูรู้สึกว่าอาจารย์ได้ไปถ่ายถวายผ้าไตรแล้วดิเนาะค่ะเนาะ
ถ
มื้อวานนี่แม่นบ่ค่ะ
ถวายล่ะครับ
โอ้ฝันว่าถวาย
เอาฝันเป็นจริงตัวนี้
ฝันว่าถวายก็เลยได้ถวายครับบันก็เลยได้ถามครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะครับว่า
อืมอืมอืม อืม
หลวงพ่อที่ผมฝันเห็นน่ะเป็นไผ พระอาจารย์เพิ่นเลยบอกว่าเป็นหลวงพ่อดำเด้อครับเพิ่นชื่อหลวงพ่อดำอยู่ทางเหนือ
หลวงพ่อดำเนาะค่ะ
หลวงพ่อดำ
ครับ
หลวงพ่อดำอยู่ทางเหนือ
เป็นทางเหนือครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นมาแต่ทางเหนือ
ครับ พระอาจารย์เพิ่นบอก
ตอนฝันเนี่ยตอนตอนฝันเฮาฝันอยู่ไสครับ ตอนนั้น
กะอยู่อยู่บ้านเนาะครับอยู่กรุงเทพเนาะ
อยกรุงเทพเด้
ก่อนสิมานี่ครับก่อน
โอ้
โอ้ก่อนสิมานี่โอ้
สิมานี่แม่น
ค่ะ
ครับครับ
ครับก่อนสิมานี่ ก็เลยไม่ได้มาตอนแรกผมก็กะว่าสิไปถวายผ้าไตรอยู่แถวแถวบ้านเนาะในกรุงเทพ บ้านนี้อาจารย์พยัคฆ์เพิ่นเลยว่าคันเจ้าถวายกรุงเทพแล้ว เพิ่นก็มีหลายแหละเพิ่นสิบ่ได้นุ่งให้ห่มให้เจ้าเด้เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าไปหาครูบาอาจารย์เฮาบ่หยังสิได้ขึ้นเมื่ออยู่ ก็เลยได้ขึ้นมาครับได้ขึ้นมากับอาจารย์ตอนแรกผมก็ติดงานแล้วมาบ่ได้เพราะอาจารย์เว้านั่นน่ะก็เลยได้ขึ้นมาก็เลยได้ซื้อผ้าไตรไปถวายครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะครับ แล้วก็เลยได้โอกาสถามเพิ่นนำ ว่า หลวงพ่อนี่เป็นลักษณะแนวนี้เพิ่นก็เลยเป็นหลวงพ่ออะไรบ่เคยเห็นเพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นหลวงพ่อดำเพิ่นคล้ายๆเป็นคล้ายๆหลวงพ่อลูกอุดรนะครับจิตเพิ่นยังอยู่
อืม หลวง
อ๋อ
คล้ายๆหลวงพ่อลูกอุดรเพิ่นว่าครับ
ปู่โลกอุดร ครับ
จ้ะ
เพิ่นเพิ่นก็เลยถามว่าเอ้าเพิ่นหลวงพ่อเพิ่นเพิ่นมาแนวนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดแนวใดครับเพิ่นสิมาหยังเพิ่นบอกว่าสิมาสอนผู้ปฏิบัติธรรมครับผู้ใดปฏิบัติธรรมเพิ่นสิมาหา
อืม อืมครับ
แต่ตอนนี้เพิ่นเพิ่นมาหาแล้วแต่เพิ่นบ่ได้สอนหยังเนาะครับเพิ่นบ่ได้สอนหยัง
ค่ะ
แต่ว่าก็เลยถามครูบาอาจารย์ว่าเพิ่นสิมาสอนเพิ่นก็บอกว่าสิสอนคาถาแล้วผู้ใดปฏิบัติเพิ่นสิมาสอนใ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 นการเฮาปฏิบัติเนาะครับเพิ่นสิมาสอนมาสร้างแนวนั้น
ครับ
มาสอนการปฏิบัติการคาถาอีหยังเฮานี่แหละเพราะว่าก่อนผมสิมาผมก็เลยไปพ้อครูบาอาจารย์อยู่สายในกรุงเทพเนาะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นก็แบบว่าเฮาผ่านเพิ่นไปจังซี่เพิ่นอาจจะสัมผัสเฮาได้หรืออิหยังก็บ่รู้ครับผมก็เลยถือเพิ่นลองเบิ่ง
ค่ะ
อืม
ถือลองเบิ่งแน่ครับก็เลยบ่ได้เป็นหยังแห้งดอกเนาะเพราะว่าได้อยู่ใกล้อาจารย์พยัคฆ์นะครับ
ค่ะ
ก็เลยใครแน่
จ้ะ
พอเพิ่นลองเบิ่งซื่อก็เลยได้ฮู้จักกับเพิ่นครับบัดก่อนสิมา
ค่ะ
อืม
ว่าเป็นหยังคือมามาเฮ็ดจังซี่เพิ่นก็เลยว่าอุ้ยเจ้ายางผ่านข่อยมันคือแห้งแท้เพิ่นว่าเนาะครับ
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าผมก็ดีแน่ว่าได้ฝากดวงฝากหยังกับนำอาจารย์พยัคฆ์เนาะครับเพราะว่า
จ้ะ
ฝากไว้นำเพิ่นเพราะผมก็บ่ฮู้ดอกนะเรียนทางนี้เฮาก็มักมักทางนี้แต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นสัมผัสได้เพิ่นก็ลองเฮาเนาะครับแต่ว่าดีว่าอาจารย์พยัคฆ์เพิ่นซอยไว้หลายครับ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
มันไปหาอาจารย์พยัคฆ์เพิ่น
จ้ะ
โอ้
อาจารย์เพิ่นฮู้
ครับ
โอ
เพิ่นนั่งเพิ่นเฮ็ด้เพิ่นฮู้เนาะครับเนาะ
อืม
จ้ะ
ก็เลยเพิ่นได้ซอยไว้ครับอาจารย์พยัคฆ์ซอยไว้หลาย
จ้ะ
ผมก็เลยว่าโอ้เป็นแนวนี่ตัวว่าเพิ่นสัมผัสได้เนาะผู้เพิ่นเก่งกว่าผู้เพิ่นฮู้จักเนาะครับ
จ้ะเพิ่นรู้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยว่าโอ้ผมก็เลยอาจารย์พยัคฆ์ส่วนมากก็เลยมาไปจังใดกันนำอาจารย์ล่ะครับบัดนี้
อืม โอ้มามากับอาจารย์พยัคฆ์
จ้ะ
มานำอาจารย์พยัคฆ์ครับ
มาฮอดมื้อใดค่ะ
มาได้จักมือแล้วครับ
อาจารย์มาฮอดมื้อใด
มาได้สองสามมื้อแล้วครับ
อ๋อมาสองสามมื้อแล้วเนาะค่ะ
สองสามมือมือใดครับครับอาจารย์
กลับมื้ออื่นครับกลับ
มืออื่นครับโอ้อยู่ข้าวเดียวตัวนี้
ครับผม ครับมาซอยปูมาออกพรรษาอยู่นี่นำเพิ่น
<laughs> ตัวตัวของมาออก
โอ้มา
ว่านะครับ
พรรษาครับอืมอืม
เอาภาษาน้ำปูนมาครับ
ครับ กับผมก็สิได้กลับเมื่อนี้ก็สิได้ไปบอกครูบาอาจารย์อยู่สำนักอาจารย์พยัคฆ์เนาะครับ
ค่ะ
สำนักอาจารย์พยัคฆ์อีกทีนึงการออกภาวนาโตพรรษาเฮาเพราะว่าเขาพรรษานี่แล้วเพิ่นก็สิมีแนวทางว่าออกพรรษานี่แล้วสิซอยปูเพิ่นแนวใดน้อว่าซั่น
อืมครับ
มันก็บ่มีหยังให้เนาะมันก็มีแต่ความหวังเนาะครับเนาะ
ค่ะความ
มีแต่ความหวังความที่เฮาสิท่าเอาแหละว่าเฮาจะ
อืม
สิหวังแนวใดเฮาก็มีแนวแนวหวังอยู่ก็หวังไว้อยู่แต่ก็สิบอกไว้เนาะครับบอกไว้เป็นแนวทางบางคน
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็สิว่าให้ตีเองเด้อครับคันว่าผู้
ครับ
ผู้ใดเพิ่นตีแม่นก็ตีแม่น
อืม
คันที่ว่าให้ผมบอกว่าผมฝันดี ผมก็สิลองบอกเป็นตัวเลขเบิ่งเนาะครับเนาะเกี่ยวกับพระ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ว่าพระนี่คันเป็นพระสงฆ์เพิ่นให้ตีเป็นแปดเนาะครับ
ครับ
เพิ่นให้ตีเป็นแปดแล้วนิมนต์เพิ่นสามเทื่อเพิ่นบ่รับเพิ่นไปรับเทื่อที่สี่ก็น่าจะเป็นแปดสามหนึ่งเนาะครับบัดนี้พระนิรนามบ่เคยเห็นตะกี้ผมบ่เคยเห็นชื่อบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะครับบ่ได้บ่ได้ถามอาจารย์บ่ได้ถามครูบาอาจารย์เพิ่นพอถามเสร็จแล้ว
อืม
พระเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะครับเนาะพระเพิ่นเฒ่าแล้วก็ให้เพิ่นให้เป็นเก้าว่าซั่นให้เป็นเก้านะครับก็
อืม
พอพา
สิเก้าสามหนึ่งเนาะครับ
เก้าสาม
อืม
เก้าสาม
หนึ่ง
นะครับ
หนึ่ง
แปดสามหนึ่งบอกค่ะ
ครับแปดสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งเนาะครับ
ค่ะ
มันแนวทางสองตัวเนาะครับเนาะพระเพราะว่าพระสงฆ์นี่เมื่อก่อนนี่ที่ฝันเห็นบ่ได้ถามครูบาอาจารย์กับบ่ฮู้ชื่อเพิ่นบ่ฮู้นามเพิ่นเนาะครับ ผมก็ว่าอาจจะเป็นศูนย์เก้าเด้อครับ หรือว่าศูนย์แปดเนาะครับ
โอ้ศูนย์เก้า
เออ
ศูนย์เก้าศูนย์แปดเนาะค่ะ
ก็สองตัวนะครับ อ่า
เอาเขียนเพิ่ม
กสิมีน่ะเนาะครับเนาะเพราะว่าที่แรกก็บ่ฮู้บ่ฮู้จักเพิ่น พอได้มาฮู้จักครูบาอาจารย์แล้ว ก็เลยได้ฮู้ได้นามเพิ่นถวายผ้าไตรเฮาก็ถวายถูกเนาะครับ
ค่ะ
เอ่ยชื่อเอ่ยหยังเพิ่นเฮาก็ได้จุดธูปบอกต่อหน้าพระประธานว่า หลวงพ่อดำให้ลูกที่ฝันเห็นล่ะให้หลวงพ่อ พระอาจารย์ผมเป็นตัวแทนรับแทนหลวงพ่อเด้อครับเพิ่นว่าพระอาจารย์ผมก็เป็นพระ สายวัดป่าเนาะครับ เป็นวัดป่า
โอ้พระสายวัดป่าเนาะค่ะ
ครับเป็นสายวัดป่าก็เลยได้สีเดียวกันเนาะครับกับสีที่หลวงพ่อเพิ่นเห็นที่ผมเห็นนั่นก็เลยได้ใส่สีออกโทนดำอย่างน้อยเนาะครับถวายเพิ่นไป
ค่ะ ค่ะค่ะ พระสายวัดป่า
ก็ สายวัดป่าเพิ่นก็เลยบอกว่าให้จุดธูปบอกเพิ่นแน่ว่าได้ถวายแล้วผู้พระสงฆ์ที่เป็นผู้รับแทนก็คือครูบาอาจารย์ผมเนาะครับ เป็นพระแฝดเนาะครับเพิ่นเป็นพระแฝดก็เลยได้ถวายสองไตเนาะครับเนาะ
ค่ะ อ๋อ สองไตค่ะ
ครับ
อืม
ก็แนวทางก็มีซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาครับ
อนุญาตให้อาจารย์ถือให้ได้บ่ครับ
อาจารย์นะครับอาจารย์
ครับนี่
นี่ครับ
ถือให้นะครับนี่นะครับ
เลยครับ
ถือบ่ค่ะ
ตามนี้เนาะถือว่าอาจารย์
ถือบ่นั่นค่ะ
ถือกับบ่
อ๋อค่ะ
กะถามว่าถือบ่ว่าผมว่ามีโอกาสสองตัวอยู่เลยครับ
โอเคครับ
ค่ะ
โอกาสสองตัว
ที่ถามว่าถือบ่เขียนถือบ่ค่ะ
อาจารย์มั่นใจเขียนถือ <laughs> อาจารย์
อ๋อเขียนถือนี่บ่ครับ
ค่ะ
เอาทั้งนั้นนะเนาะ
ถือถืออยู่เนาะครับเนาะ
เอา
อย่าสิลืมนะครับ ว่าพระนิรนามเพิ่นมาตอนแรกบ่ฮู้จักนะครับ
ครับ อืม
ศูนย์เก้ากับศูนย์แปดเนาะครับเนาะ
โอ
ครับผม
พ้ระเพิ่นเป็นสายปฏิบัติเพิ่นอาจจะเป็นเก้าก็ได้เนาะครับเพิ่นปฏิบัติ
ศูนย์เก้า
โอ้
เคร่งอาจจะเป็นเก้า
สำหรับสองตัวนี่เนาะครับ
ตอน ครับสองตัวนะครับเนาะ
ตัวเด็ดเลยสองตัว
ครับผมก็สิว่าคือสิหลายตัวแท้ก็
ศูนย์เก้าศูนย์แปดนี่เนาะ
เอา ลอตเตอรี่เนาะครับคือสิหลายตัวแท้ฉันก็เอาลอตเตอรี่ลองเบิ่งนะครับ
ลอตเตอรี่
อ่า
เลขหน้าเลขหลัง
อ่า
เลขหน้าเลขหลังเนาะครับเนาะ
เนาะอาจารย์เนาะครับ
ครับผมเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังเนาะครับ
ลอตเตอรี่หน้าหลังเนาะค่ะ เอา
ครับ
สองตัว ก็สิลองเบิ่งเนาะครับเนาะเพื่อเฮาสิได้
อืม
เป็นซอยเด้อครับเด้อซอยเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนํครับ
ครับเฮาสิได้มาเฮ็ดมาสร้างน้ำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับผมนี่เด้อ
ครับเนาะถ้าพี่
ร้านถ้ำนี่แหละครับท่านผู้ชม
ครับเห็นเด้อครับ
ค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะ พี่น้อง
เออ
แคปหน้าจอเด้อครับวันนี้ครับ
เอฟ ซี
แคป
เอาแค
ครับแคป
ไว้ครับ
ปไว้เขียน
ไว้เขียน
ครับออก
ไว้
ไว้ครับพี่
พรรษา
ค่ะ
น้องครับ
แล้วเด้อครับ
ออกพรรษา
ออกพรรษาเราขอเป็นงวดแรกเนาะสิได้ให้แต่
ครับ
ค่ะไป
ว่าต่อไปก็จักยามใดเพิ่นสิให้อีกเนาะครับเนาะเพิ่นมาแนวนี้แล้ว
ลองเบิ่ง ครับ ครับ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับผมก็สิให้งวดนี้เป็นงวดแรกอาจจะงวดต่อไปก็บ่ฮู้ว่ายามใดเนาะครับ
ครับผม
อาจจะมี โอกาสได้มาหาเพิ่นอีกจักสิรอบ
ครับ
ค่ะ
ใด แต่ว่าให้งวดนี้ก็ขอให้ถึงหมดทุกผู้ทุกคนเด้อครับให้ร่ำร่ำรวยๆให้เป็นเศรษฐีผู้ใดมีหนี้ก็ให้หมดหนี้นะครับ
ครับ
ผู้ใดบ่มีหนี้ก็
ค่ะสาธ
สาธุสา
ุ
ให้ร่ำ
ธุ
ค่ะ
ให้รวยเด้อครับเด้อผู้ใดเก็บเงินบ่อยู่ก็ให้เก็บเงินอยู่เด้อ
เด้อท่านผู้ชม
ค่ะสาธุค่ะ
ครับวันนี้สายบุญทั้งหลายครับสาธุครับ
ครับสาธุสาธุ
ค่ะสา
ก็
ครับ
ธุ
ขอ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อครับ
ครับผม
ค่ะค่ะขอขอบคุณอาจารย์หลาย
จ้าสาธุสาธุ
ๆเด้อค่ะอาจารย์หลอดค่ะ
ครับกสิทำนี่เนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ
เล็กน้อยครับ
ครับผมครับผม
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละคือตัวเด็กเนาะมา
ตัวเลขเดี๋ยวข่อยเว้าก่อน
โจ้แม่โจ้แม่เจ้า
เดี๋ยวพาข่อยเว้าก่อน
บอกเลยบอกเลยบอกเลย
เอาได้หลายเติบอยู่ด้วยล่ะ
เอา
นะแล้วเราข่อยบ่
นะครับ เป็นศิษย์ปูนางนะครับท่านผู้ชมครับเพิ่นก็ฝันดีครับเพิ่นว่าเพิ่นก็ฝันเห็นพระเห็นเจ้าแล้วครับก็ตีออกมาได้เก้าสามหนึ่งแปดสามหนึ่งครับ แต่ว่าสำหรับเลขสองตัวเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อท่านศูนย์เก้ากับศูนย์แปดครับ อันนี้แหละครับเป็นตัวเลขตัวเด็ดตัวดีของอ่าศิษย์ผู้นาคนะครับเพิ่นก็เดินทางมาจากกรุงเทพคนแล้วครับ มาจากอ่ามากับอาจารย์พยัคฆ์เขี้ยวดาบนะครับมื้อนี้ก็อาจารย์พยัคฆ์เขี้ยวดาบก็สิมีแนวทางให้เช่นเคยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตัวเด็ดตัวดีก็สิได้อ่าให้ท่านผู้ชมได้ลองลองหยิบจับลอตเตอรี่สักใบสองใบนะครับนะครับอ่ะมีอย่างสิฝากเพิ่นอีกเป็นตัว
มีแล้ว <laughs> เว้าเบิดแล้วเออเอา
บัวมีเห็นปะ เอาเบิดแล้วบ่
เออ
เอา
เออ
เอาเอาไป
เว้าเมื่อแล้วค่ะขอบคุณหลาย
เอาครับ ท่านผู้ชมครับเอออ่ะอ่ะอ่ะ
ๆเด้อค่ะขอบคุณที่
ขอบคุณที่ชม
รับชมรับฟัง
ครับ
จนจบคลิปเนาะค่ะ
อืม
กับฟังเอาค่ะ
จ้า
ฟังเอา
ทำนั่นละ
อาจารย์หลอดเพิ่นก็ให้งวดแรกอยู่อยู่ล้านถ้ำปูนาคเนาะค่ะ
ไป งวดแรกเนี่ยนี่ งวดแรกครั้งแรกเนาะ
ค่ะคัน เพิ่นถือมาเรื่อยๆว่าซั่นค่ะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้งวดแรกอยู่อยู่ล้านถ้ำปูเด้อค่ะ แต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็
ชมไปท่านผู้ชม
ถือมาเรื่อยๆสำหรับตัวเลขทั้งหมดนี่ก็บ่หลายตัวค่ะ
นี่นะครับ
คัน
ชมครับ เดี๋ยวก็
พี่น้อง
น้อยก็จะไปคุยกับอาจารย์แพทย์เที่ยวดัน
สำหรับตัวเลขของอาจารย์หลอดเนาะค่ะ ก็มีเก้า เก้าสามหนึ่งแปดสามหนึ่ง แต่ว่าอย่าลืม อาจารย์เพิ่นว่าอย่าลืมศูนย์เก้ากับศูนย์แปดค่ะก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังจนจบคลิปเนาะค่ะ ขันมากขันชอบก็จังหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ เพิ่นว่าออกพรรษางวดแรก อาจารย์หลอดเพิ่นก็เคยให้ถูกมาตลอดเนาะค่ะ เพิ่นก็เพิ่งมาให้อยู่ล้านถ้ำปูนาคนี่งวดแรกคือกัน งวดแรกแหกหมานว่าสั่นเพิ่นว่าก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจ เบิ่งคลิปจนจบเนาะค่ะสำหรับตัวเลขทั้งหมดนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวย ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เนาะค่ะขอโชคหมานร่ำรวยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ